สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นช้างแดงค่ะ ซึ่งเป็นราชินีแห่งไม้ใบเช่นกันนะคะ ซึ่งสองต้นนี้นะคะที่นำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็ทำการจัดส่งไปให้ลูกค้าค่ะ ดูใบนะคะ สวยมากๆเลย พื้นจะเป็นสีชมพูเข้มเลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะเรียกช้างแดงว่าสุขสมใจปองนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาไม่ใช่นะคะ สุขสมใจปองจะเป็นสีแดงสดเข้มค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะทำการเปลี่ยนไซส์กระถางนะคะ ซึ่งไซส์กระถางที่เขาให้มาเป็นไซส์เล็กค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปลี่ยนไซส์กระถางต้นอโกลนีมานะคะ หรือไม้ใบช้างแดงนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นกระถางไซส์ประมาณ 3 นิ้วนะคะ สิ่งที่เราใช้นะคะก็จะเป็นดิน ดินแบบนี้ ผสมขุยมะพร้าว มะพร้าวสับ แล้วก็ดินนะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ พีทมอส ผสมสำเร็จรูปมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กระถางวันนี้เราก็จะใช้ไซส์ประมาณ 9 นิ้วนะคะ 9 นิ้วกับ 8 นิ้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือกระถางที่ทางสวนนะคะ ได้ทำการเพาะปลูกมาให้เรานะคะ ซึ่งไซส์ประมาณ 3-4 นิ้วเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไซส์กระถางกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ดินที่เรารองก้นไว้แล้วนะคะ ต้นช้างแดงนี่ เดี๋ยวดูนะคะ ดินที่เขาใช้ เห็นไหมคะ แทบจะไม่มีดินเลยนะคะ อันนี้เหมือนจะมีเม็ดโฟมมาด้วยนะคะ นี่เม็ดโฟม อันนี้มันเหมือน ไม่ใช่ดินนะคะ อันนี้ เรามาใส่ดินเพิ่มให้เขาดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาอยู่ได้ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ อันนี้เม็ดโฟม มีโฟมรองมาด้วยนะคะนี่ ความสูงเอาประมาณนี้ แล้วก็ใส่ดินลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องกบโคนเยอะ ดินตัวนี้มันจะผสมปุ๋ยสูตร 3 เดือนมาให้ ออสโมคอสนะคะ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็เอามะพร้าวสับ อันนี้สับค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ กบหน้าไปสักหน่อย ตัวนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรแล้วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ทรงเขาสวย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นช้างแดงของเรา บางคนเรียก สุขสมใจปอง แต่ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้จะเป็นช้างแดง อันนี้ใบค่อนข้างออกชมพู ชมพูเข้ม ถ้าเป็นสุขสมใจปองนี่จะเป็นสีแดงสดเลยค่ะ ดูนะคะ อันนี้เราก็ไปรดน้ำแล้วก็ตั้งไว้ที่ร่มก่อนนะคะ ให้รากเขาเซตตัวดี ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็ไปพักไว้ในที่ร่มได้เลยนะคะรดน้ำปกติเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ต้นช้างแดงของเราไม้ใบนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ เป็นราชินีแห่งไม้ใบเช่นกันเลยนะคะตัวนี้ คลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ